นะครับ ท่านใดสนใจหรืองงลองเข้าไปดูใน YouTube นะครับ The New 50 ตอนนี้รู้สึกจะเปลี่ยนเป็นกด YouTube ค้นหาลำบาก
นะผมเพราะว่าถ้าไม่ถอดเดี๋ยวมันใส่ถุงไม่ได้
ครับ ได้เลยครับอ่า
อันนี้เอาไปทำสีเองเนี่ย
ใช่ครับผมไปทำสีต่อ <laughs> โอ้ดีเลยผมขี้เกียจประกอบ ขอบคุณครับ
นะครับ หลายท่านคงไม่รู้นะครับว่าในนี้มีโซนของเล่นนะครับ โซนของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับ เอาจังหวัดนนท์เลยนะห้างใหญ่ๆบางใหญ่ยังสู้เราไม่ได้เลย
โอเค
นะครับระวัง
แล้วแต่
แล้วก็เรื่อง
อยากได้รางวัลไหนครับลุงโน้ต
นะครับฝากไว้ด้วยเจลล้างมือมีครับตามร้านตามอะไรจุดเวทีก็มีนะครับเจล
โอ้ยแล้วแต่บุญกรรม อืม
อึ๊บอึ๊บ
ล้างมือ
ดี
ดี ดีเป็นกล่อง ครับผมกล่องสุ่มอีกทีหนึ่งครับ
กล่องอะไรครับ อ่ะ กล่องสุ่มอีกทีนึง
เดี๋ยวเอาก้อนมาหยิบกล่องสุ่มให้คุณนุ้ยเขาหน่อยครับ
อ๋อโอเคอ่ะอันนี้คืนไหมครับโอเค
ได้ครับผมนี่ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ ใส่เสื้อหนาวไว้ก่อนให้มันหนาวเพราะว่าแอร์มันลงมีเสื้อมาป่ะ เมื่อวานไข้จะแดกป่ะใส่เสื้อมาก่อนเดี๋ยวให้ถอดเสื้อโชว์
ถอดเสื้อโชว์
มาตายแล้วแขกรับเชิญกูจะไม่สบายแล้วใครมารอพี่ก้าขอเสียงหน่อย
เอ๊ะ
ยังใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ นะครับ พี่กูดึงเวลาไว้ว่า ทีมงานเรามีทีมงานถ่ายทอดสดให้นะครับ ถ่ายทอดเป็นเพลงดาวลูกไก่ ช่วงนี้วาดันทอยชื่อตอนนะครับเอาเขามาฆ่านะครับเพราะน้องเอลต้องเสียใจนะครับน้องเอลไม่ได้มานะครับเพราะว่าติดภารกิจ
วันนั้นที่มารอลุงอ่ะ
ใช่9 โมง
พี่นุก็ ไม่พี่นุก็เป็นเพื่อนกับยามเลยอ่ะ
ใช่มารอกับยามห้างเปิด 10 โมงเขามา9
โอ้
มา9 โมง
โมง
ให้ผมนั่งไหนอ่ะ
นั่งตรงกลางเลย ขึ้นได้ไหม
แล้วอีกอันหนึ่งให้ใครอ่ะ
เหลือไว้ให้เจ้าที่ไอเอลไอเอลให้เอล
เดี๋ยวสวัสดีครับ
ปรับได้เหรอ วันนี้นะครับ เราจะมาพบกับช่องมอแดนทอยมันไม่ใช่ของเล่นๆนะครับนำทีมโดยพี่ก้าแต่พี่เอลไม่มานะขอเสียงปรบมือให้พี่ก้าหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงโห่หน่อยดีกว่าเสียงโห่หน่อย
โอ้
โอ้โห รักกันทั้งนั้นนะครับ
ออกมาคนเดียวก็เอากูมาฆ่า
เอากูมาฆ่าก่อนเริ่มที่จะเป็นมอร์แดนทอยเนี่ยคุณกับเอลเนี่ย
ได้เสียกัน
ได้ <laughs> รู้จักกันยังไง
เอาไปถึง อ๋อ
ก่อนจะมา
ถ้าของสีติดของพัง
พู ดง่ายๆจะหลอกขายเอล
นั่นแหละจะหลอกขายมันไงความสัมพันธ์ต้องเริ่มกันอย่างนี้ก่อน
หลอกขายเอล
ถ้าสมมติว่าเลือกจะ collab กับช่องอื่นได้สักช่องหนึ่งเนี้ยพี่อยากจะเลือก collab กับอะไร ไหมครับถ้าสมมติเลือกได้เลยสมมติจิ้มเลยเอ้ยอยาก collab ช่องนี้ว่ะ
ไม่ต้องเอาเสียงเชียร์จากคนอื่นใช่ไหมถ้าเอาเสียงเชียร์จากคนอื่นมันมีอยู่ช่องหนึ่งไงมันไม่ว่างคุยกันแล้ว เอา collab กับสักช่องหนึ่งเหรอช่องไหนดีวะ อ่ะ collab กับ TFYJ collab กับ TFYJ ก็ได้วะ ครับอย่า collab กับเขามากเพราะว่าผมไม่ค่อยเจอเขาสักเท่าไหร่ รู้จักไหม TFYJ หันไปมองอย่างนี้ไม่รู้จัก
เสื้อ
กวนหน่อยกวนหน่อยมันมีเยอะซะด้วย
เฮ้ยโอ้โหตะกี้ซาเวมาเกตเตอร์เข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากใส่ไอ้ตัวนี้ชอบไอ้ตัวนี้
เป็นไง มาฆ่าอ
เดินไม่สนใจกูเลยแกเตอร์เฮ้ยสนใจกูหน่อย
อกมาฆ่ากูชัด
ไอ้บ้ามาแย่งซีนมึงเนี่ย
แย่งซีน
อ้าวมาแล้ว
กูอ่ะสนับสนุนไปแล้วอ่ะ
ซอย99ก็สนับสนุนนะขอดังๆหน่อย อ๋อ
หลัง
ไม่ใช่อันนี้ส่วนกลางอันนี้ส่วนกลาง
ชอบ ไม่ใช่ก็
ส่วนกลาง
แหมก็ช่วยลงช่วยแรงอะไรก็แหม
ซอย 99อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องซอย99 ทอย2ทีกด2ทีนะครับกด2 ที
ตั้ง เดี๋ยว ถ้าขึ้นถึง1,000นะ
แจกอะไรอีก
บัตรอาบน้ำ
ที่ไหน วังตะไคร้นะครับ
Okay. Yeah.
ที่ถือมันหนักเลยนะมันเป็นอะคริลิก เอายังเอาหยิบมาแล้วครับตันตันตันแทนเฮ้ยเขาต้องน่าจะซื้อเยอะเขาถึงเขียนเนี่ยเดี๋ยวเราโทรเลย น้องเขาเสียใจกลับเลยเซ็งเลยนะครับ เบอร์อะไรบอกมา สวัสดีครับ คุณคือผู้โชคดีที่ซื้อของที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น6อะครับโซนของเล่นนะครับ คุณได้รางวัลโทรทัศน์ LED 24 นิ้วครับผม ซื้อไปเท่าไหร่ครับ โอ้โหเจอตัวเห็นไหมผมบอกแล้วว่าถ้าเขียนแค่นี้ไม่มีนามสกุลเนี่ยน่าจะเยอะจริงๆโอเคครับ ได้ครับยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราขอเคลียร์ งานสำหรับครั้งนี้ก่อนนะครับ เป็นไงครับตัวอย่างที่ดีนะครับเห็นไหมครับตัวเกตเตอร์ยังต้องล้างมือนะครับถ้าเป็นไปได้ใส่แมสด้วย